ถูกใจและเรียกรอยยิ้มจากผู้ฟังผู้จากบ้านมาไกลไม่น้อยเมื่อได้ฟังเพลงดังคุ้นหูคนบ้านเดียวกันซึ่งท่วงทำนองและเนื้อหาชวนให้นึกถึงบ้านเกิดยิ่งได้พบนักร้องตัวจริงไผ่พงศธรก็เพิ่มความสุขในหัวใจแฟนคลับทำให้เจ้าหน้าที่เทศกิจทั้งพนักงานลอกท่อกวาดถนนและอีกหลายหน้าที่ซึ่งรับบทหนักช่วงน้ำท่วมได้หายเหนื่อย วันธนาโพชักคุ้มอดภูมิใจที่จะอวดรูปถ่ายคู่กับนักร้องในดวงใจไม่ได้เธอยอมรับว่านี่คงเป็นโอกาสเดียวที่ได้พบตัวจริงในขณะที่เพื่อนๆอีกหลายคนยังไม่ลืมเหตุการณ์น้ำท่วมหนักที่สร้างความลำบากซึ่งก็ได้บทเพลงให้กำลังใจเหล่านี้ช่วยให้ผ่อนคลายในวันที่เหน็ดเหนื่อย
คือเก็บขยะที่แบบว่าตามหมู่บ้านมาทิ้งหรือว่าต้นไม้ที่มันตายอะค่ะต้องเก็บทิ้งหมดเลย
เก็บ ต้นไม้มันไม่เหลือเลยอ่ะ
ต้นไม้ไม่เหลือเลยค่ะ โอ้โห
ก็ตอนนั้นก็มันเย็นนะคะตั้งแต่เช้าก็บ่ายยันเย็นนะคะ
เยอะค่ะ เช้าเย็นบ่าย
ยันเย็นนะคะ
อ๋อคือความลำบากคือเส้นบรมอะค่ะพอต้นไม้ที่มันตายพอตายเสร็จใช่ไหมเราต้องเก็บทิ้งพอเก็บทิ้งทีนี้รถมันวิ่งเยอะอะค่ะพอน้ำแห้งรถเริ่มวิ่งคือลำบากตรงช่วงนี้อะค่ะ
เพราะส่วนมากจะทำงานกันก็รับฟังเตาเบาไปด้วยค่ะ
อ่าฮะก็ตัดหญ้าก็กวาดกันไปก็ฟังเสียบหูฟังอะไรเงี้ยก็กวาดไปก็เต้นบ้างฟังเพลงกันไปอย่างเงี้ยสนุก
ค่ะ ตัดหญ้าฝาดจะ ค่ะ
ก็เราทำงานไม่เครียดไงก็ได้ฟังเพลงเพลงเพราะดีนะอะไรเงี้ยทำกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก็หายเหนื่อยไปเป็นพักๆค่ะ
ก็เลยมีเพลงเหล่านี้เพื่อที่จะ หยุดความรู้สึกคำว่าเศร้าคำว่าท้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยบางคนได้ยินเพลงเพลงนี้ที่ความหมายดีๆก็เฮ้ย อย่างน้อยคนอื่นก็ยังลำบากกว่าเรานะ เอ้ยเพลงเพลงนี้ความหมายดีเนาะหยุดฟังนิดนึงยิ้มได้แล้วเขาก็ทำงานต่ออะไรเงี้ยเป็นเหมือนกำลังใจ เล็กๆน้อยๆที่อยากจะมอบเป็นส่วนหนึ่งในการใช้แรงงานในการเป็นกำลังใจในคนที่สู้ชีวิตใช้แรงงานตรงนี้นะครับที่ทุกคนครับผม
เขตทวีวัฒนาเป็นอีกพื้นที่ที่ต้องรับมือกับน้ำท่วมหนักนานกว่า 2 เดือน เจ้าหน้าที่หลายคนตกอยู่ในฐานะผู้ประสบภัย ภายหลังน้ำลดยังต้องรับภาระหนักทำความสะอาดเก็บกวาดพื้นที่ คอนเสิร์ตเล็กๆของไผ่พงศธรและผองเพื่อนจึงแทนคำขอบคุณที่ไม่เพียงบอกกับแฟนเพลงแต่ยังตอบแทนน้ำใจที่ช่วยให้พื้นที่ย่านนี้กลับคืนสภาพเดิมในเร็ววัน